นายซูการ์โน มะทา เลขาธิการพรรคประชาชาติ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขตสอง ออกมาชี้แจง กรณีที่มีบุคคลบางกลุ่ม พยายามโจมตีนายวันมูหะมัดนอร์ มะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภา ว่าเป็นผู้นำร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร เข้าสู่การพิจารณาของสภา โดยระบุว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่เป็นความจริง โดยนายซูการ์โนยืนยันว่าการบรรจุระเบียบวาระเข้าสู่ที่ประชุม เป็นอำนาจหน้าที่ของประธานสภาก็จริง แต่ในช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับช่วงเดือนรอมฎอน ประธานรัฐสภาได้ลาเพื่อประกอบศาสนกิจ และเดินทางกลับจังหวัดยะลา โดยมอบหมายให้รองประธานสภาปฏิบัติหน้าที่แทน ทั้งนี้ร่างพรบฉบับดังกล่าว ถูกบรรจุเข้าสู่วาระในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่นายวันมูหะมัดนอร์ยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ และเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในวันที่ สอง เมษายน เพื่อตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล พร้อมย้ำว่าข้อเท็จจริงชัดเจนว่าท่านประธานไม่ได้อยู่ในสภา และไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบรรจุร่างกฎหมายดังกล่าว จึงขอให้ผู้ที่ไม่หวังดีหยุดการบิดเบือนข้อมูล เพื่อทำลายชื่อเสียงของท่าน เพราะความจริงก็คือความจริง